บายสบายแบบนี้เช้านี้ที่ช่องห้า
ตอนนี้ไปพบกับแกงส้มชะอมกุ้งเมนูแนะนำจากห้องอาหารราชตรีนามัยสมาคมกันต่อได้เลยค่ะ
คุณผู้ชมคะ แกงส้มเป็นอาหารไทยที่สามารถพิสูจน์เสน่ห์ปลายจวักของพ่อครัวแม่ครัวเลยก็ว่าได้นะคะ เพราะน้ำแกงต้องครบรส มีส่วนผสมทั้งเปรี้ยว เค็ม เผ็ด ผสมผสานเข้ากันได้อย่างลงตัวค่ะ และวันนี้ห้องอาหารราชตรีนามัยสมาคม ก็ได้เตรียมแกงส้มชะอมกุ้ง ซึ่งได้รับความนิยมเป็นอันดับต้นๆมาสาธิตให้ได้ชมกัน ส่วนขั้นตอนจะยากง่ายยังไงนั้น ต้องตั้งใจชมค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะ อาหารที่จะแนะนำนะคะของราชตรีนามัยสมาคมนะคะ คือว่าแกงส้มชะอมกุ้งนะคะ
สำหรับขั้นตอนแรก นำชะอมยอดอ่อนที่ล้างแล้ว ไปคนให้เข้ากันกับไข่ไก่ จากนั้นนำลงไปทอดให้สุกเหลืองดี และนำไปหั่นเป็นชิ้นพอคำเตรียมไว้นะคะ ระหว่างนั้นนำน้ำแกงส้มสูตรพิเศษของห้องอาหารราชตรีนามัยสมาคม ที่มีส่วนผสมของกระชาย หัวหอม กะปิ พริกแห้ง ที่โขลกจนเป็นเนื้อเดียวกัน ตั้งไฟ รอจนน้ำเดือด ค่อยใส่กุ้งขาว เมื่อกุ้งสุกใส่ชะอมที่ทอดไว้ลงไป ก็ยกลงตักใส่ชาม รับประทานกับข้าวสวยร้อนๆ สำหรับมื้อกลางวันแสนพิเศษหรือมื้อเย็นแสนอบอุ่นค่ะ
แกงส้มชะอมกุ้งนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เชิญมารับประทานได้นะคะ
ไม่เพียงอาหารไทยรสจัดจ้าน อาหารนานาชาติรสเยี่ยม และบุฟเฟ่ที่หลากหลายในราคาสบายกระเป๋าเท่านั้นนะคะคุณผู้ชม ที่สนามม้านางเลิ้ง เขาก็ยังมีร้านกาแฟ Hot Coffee ที่ให้คุณได้ลิ้มลองรสชาติของกาแฟแท้ พร้อมทั้งนัดหมายเจรจาธุรกิจ นัดพบเพื่อนฝูงหรือรับบุตรหลานกลับจากโรงเรียน ก็สะดวกสบายด้วยที่จอดรถกว้างขวางค่ะ
ตรงเนี้ยเยาวชนไม่ค่อยรู้จักหรอกเพราะเขากลัวเขาไม่กล้าเดินเข้ามาแต่จริงๆแล้วที่เนี่ยมีแต่คนที่น่ารักแล้วก็อาหารก็อร่อยด้วยแล้วก็ราคาก็เหมาะสมดีทุกอย่างที่เนี่ยให้ความสำคัญกับด้านของการบริการด้วยซึ่งก็คงเส้นคงวาอยู่มากๆเลยสะอาดแล้วก็ปลอดภัยแถมด้วยบริการที่ดีด้วยก็อยากให้ เอ่อทุกท่านเลยที่ชมรายการอยู่นะครับลองมาใช้บริการดู ลองมาทานข้าวสักครั้งเดียวก็จะติดใจครับ
ไม่ว่าจะอาหารไทยอาหารนานาชาติหรือว่าบุฟเฟ่ต์นะคะ ก็อร่อยทุกเมนูเลยค่ะ ขอเชิญไปลิ้มลองกันได้นะคะ ช่วงนี้ก็กำลังเปิดรับสมัครเพื่อนร่วมงานจำนวนมาก สนใจติดต่อได้เลยนะคะ ตามหมายเลขที่ขึ้นอยู่นี้ค่ะ
บายสบายแบบนี้เช้านี้ที่ช่องห้า